สวัสดีค่ะ SP พรพร Family นะคะ วันนี้ได้ปลาท่องเที่ยวมาค่ะ มาทำให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ปลาท่องเที่ยวเขาจะอยู่ในทะเลสาบสงขลาค่ะ จะมีช่วงฤดูฝน อันนี้ซื้อมาจากตลาด กลับมาบ้านช่วงหน้าฝนก็เลยได้กินปลาท่องเที่ยว เดี๋ยวมาทำให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ เริ่มจากสับหางปลาแล้วก็ขอดเกล็ดออก ก็ขอดเกล็ดปลาทั้งสองด้านเลยนะคะ ขอดเกล็ด ปลาเสร็จทั้งสองด้านแล้วก็ตัดหัวออกค่ะ ตัดหัวของปลานะคะ แล้วก็กรีดตรงท้องค่ะ ควักดูว่ามี ไส้มีขี้ปลาค่ะ ก็เอาออกไป แล้วในท้องปลาเขาจะมีมันจำนวนมากเลยค่ะ เต็มท้องเลย อันนี้เราเก็บไว้นะคะ ตัวต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราขอดเกล็ดปลานะคะ ขอดเกล็ดออกทั้งสองด้านของตัวปลาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดเอาส่วนหัวออกไปค่ะ ตัดส่วนหัวนี้ไม่กินนะคะ แล้วก็กรีดตรงท้องเหมือนเดิมค่ะ นี่ตัวนี้มีไข่ด้วย เราก็เอาออกเฉพาะไส้ที่เป็นขี้ปลานะคะ เอาออกแล้วก็ อันนี้เก็บไข่กับมันของเขาไว้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกตัว เดี๋ยวพรพรทำให้เสร็จแล้วก็ไปล้างค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเสร็จแล้วสะเด็ดน้ำเก็บใส่กระปุกไว้ค่ะ เพราะอันนี้ยังไม่ได้มีเมนูที่จะทำก็ เราเก็บใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ พอจะทำกับข้าวเมนูไหนจะแกงหรือจะทอดเราก็ค่อยเอาออกมา บ้าง ถ้าแกงก็ตัดครึ่ง ถ้าทอดก็คือแค่บั้งแล้วก็เอาไปทอดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วทำปลาท่องเที่ยวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ